สวัสดีครับเฮียทีนะครับ บริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญจำกัดเปิดตั้งแต่ปี 2525 โดยคุณพ่อสมชายวัฒนเวชปัจจุบันเรามีทั้งหมด 2 สาขา สาขาแรกนะอยู่ที่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะครับ อยู่ทางไปตลาดโรงเกลือเลยนะครับ สาขาที่2นะฮะ อยู่นิคมอมตะจังหวัดชลบุรี อยู่ตรงข้ามนิคมพอดีเลยนะฮะบ้านเก่าซอย 12 วันนี้เฮียมีแผนขยายธุรกิจให้มียอดขายเพิ่มขึ้น เลยอยากจะขอเชิญชวนน้องๆที่มองหางาน หรือทำงานที่เดิมแล้วอยากจะเปลี่ยนงาน มาร่วมเป็นครอบครัวกับเฮียที บริษัทเนี่ยให้ความรักก่อนให้ความรู้ มีพื้นที่สำหรับน้องๆให้ทำงานตามความถนัดของน้องๆนะครับ มีพี่เลี้ยงคอยสอนงานน้องๆเฮียขอแค่มีทัศนคติที่ดี รักความก้าวหน้า ชอบการเรียนรู้นะครับ มีประสบการณ์เรื่องอะไรก็ได้ มาปรับใช้กับงานที่บริษัทสมชายได้เลย สนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับได้เลย มาสมัครที่สาขาอรัญประเทศ หรือสาขาชลบุรีก็ได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน กับเฮียทีนะครับ ขอบคุณนะครับ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ